สวัสดีค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวกันก่อนเลย คุณธานัทเจ้าของแอป Shop Genix แล้วก็เป็นคนเขียนแอปนี้แจ้งว่าเดือนมกราปีหน้า คนที่ส่งพัสดุก็คือแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์ต่างๆ ก็จะได้รับเงินคืนไม่ว่าวันหนึ่งจะส่งกี่ร้อยกี่พันชิ้น ในการส่งทุกครั้งก็จะได้รับเงินคืน เตรียมโหลดลิงก์แอป Shop Genix รองรับกันได้เลยนะคะ เมื่อได้รับลิงก์จากผู้แนะนำและได้อัปโหลดลิงก์แอป Shop Genix แล้ว ผู้สมัครจะแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มผู้บริโภคหรือลูกค้าและกลุ่มนักธุรกิจ ลูกค้าคือผู้ที่ได้รับคะแนนเงินคืนจากทุกค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะช้อปปิ้งจาก Lazada Shopee หรือจ่ายค่าน้ำค่าไฟ เติมเงินโทรศัพท์ ค่าประกันภัยรถยนต์ รวมถึงค่าน้ำมันรถ ค่าเทอม จองที่พัก และก็อื่นๆอีกมากมาย หน้านี้เป็นข้อมูลเก่า ปัจจุบันยังไม่ต้องอัปโหลดเอกสาร จนกว่าจะมีรายได้ 300 บาทขึ้นไป ถึงค่อยยืนยันตัวตน โดยการอัปโหลดเอกสารสำเนาบัตรประชาชนกับหน้า Book Bank กลุ่มนักธุรกิจระดับ Partner และ Founder Partner คือผู้ที่อัปเกรด โดยการซื้อสินค้าตามเซตที่กำหนดประมาณ 1,000 ถึง 2,000 บาท ได้ค่าแนะนำในการอัปเกรดของผู้ที่เราแนะนำ และได้รับคะแนนเงินคืนทุกค่าใช้จ่ายของเพื่อนที่เราแนะนำกลุ่มนักธุรกิจ Founder คือผู้สมัครที่อัปเกรดโดยการซื้อสินค้าตามเซตที่กำหนด จะเป็นระดับสูงสุดจะได้ผลประโยชน์มากมาย ไม่ว่าทั้งจากผู้ที่เราแนะนำหรือผู้ที่เพื่อนเราแนะนำอีกทีหนึ่งจนถึง 5 ชั้นลึก คือ Gen 1 ถึง Gen 5